สวัสดีค่ะ welcome to my channel สวัสดีค่ะพี่แกงทุกคนนะคะ เย้ วันนี้วันอังคาร <laughs> โอเค วันนี้วันอังคารนะคะ ก็วันนี้บาร์บี้ไม่เคย react เพลงของเขาเลย เคย react แค่แบบ featuring กันนะคะ อันนี้คือไม่ featuring นะคะ เป็นเพลงของศิลปินคนเดียวเลย แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาจะมาเชียงใหม่ด้วย แต่ไม่รู้ว่ามาหรือยัง <laughs> โอเค ก็ใครยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนๆนะคะ ก็กลับไปดูก่อนนะคะ ก่อนมาดูวิดีโอนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นภาคต่อเนื่องกัน โอเคปะ ภาคต่อเนื่อง โอเค ก่อนไปเลยนะคะ วันนี้บาร์บี้นะคะ ก็มีเราจะมาอะไรนะ จะมาเซลฟี่กันนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ ขอเซลฟี่ก่อน บาร์บี้จะเซลฟี่ รูปนี้นะคะ ทุกคนเห็นปะเฮ้ย ขอสามคำ <laughs> ขอสามคำอะขอ status รูปให้บาร์บี้หน่อย โอเคปะ ที่จริงมันก็มีรูปอื่นแหละ แต่ก็เราถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็ขอ status พิมพ์ status ขอแบบเสี่ยวๆโดนๆแบบมุกโดนๆพิมพ์มาให้หน่อยนะคะ เพราะว่าบาร์บี้อยากได้ แล้วบาร์บี้จะเลือกของหนึ่งคนนะคะ ไปโพสต์กับรูปนี้นะ แต่ถ้าคนอื่นที่ไม่ได้โพสต์กับรูปนี้ก็ไม่เป็นไรบาร์บี้จะเอาไปด้วยนะคะ ก็พิมพ์ขอแบบ status แบบเก๋ๆโดนๆหรือมุกเซียวๆอะไรก็พิมพ์มาเลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะ แล้วบาร์บี้จะเอาไปใช้นะคะบาร์บี้จะเลือกหนึ่งคนนะ แล้วก็จะแฮชแท็กไปหาด้วย โอเคปะก็พิมพ์ status มาปุ๊บก็พิมพ์ IG มาด้วยนะบาร์บี้จะแท็กไป โอเคไหมเย้โอเค โอเค ถ้าเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้บาร์บี้ด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมแล้วก็ต้องพิมพ์ status ให้บาร์บี้ก่อนนะ พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมแล้วเราก็ไปฟังเพลงกันได้เลย เพลงของไม่ออกเสียงอะทุกวันนี้ยังอ่านไม่ออกเลย P.A.P BEAT BAND <laughs> ทุกวันนี้ยังอ่านไม่ออกเลย เอา P.A.P BEAT BAND ไปก่อนแล้วกันนะคะ เพิ่งออกมาวันที่ 8 นี่เอง มองไม่ได้นะคะ มองไม่ได้ มองไม่ได้นี่คืออะไร ทำไมไม่ให้มอง งง โอเค พร้อมแล้วไปกันเลย อันนี้คือร้านกาแฟเหรอ อ๋อ มองไม่ได้ P.A.P BEAT BAND featuring นายนายแหละ <laughs> เธอไปสั่งไอติมกันเหรอ หรือไปสั่งกาแฟ เปลี่ยนสีผมมาแล้วนะ
ไม่มองไม่ได้
อ๋อไม่ได้เปลี่ยน ไม่ได้เปลี่ยน
เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาที่โดนใจละลาย
โอ้โห เกินเลยอะ
เธออันตราย ปากไม่ ตรงกับใจ
วีโอทำดีมากอ่ะ
โทรไม่งามไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
น่ารักอ่ะ ชอบมากเลยแบบ
เธออันตราย
ชอบใสๆแบบเนี้ย
ปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังใดนางหัวใจของอายังสมสารคอยเธอมานานคิดฮอดบ่นอละคำแพง
เสียงมันทำให้ลึกซึ้งแล้วแบบ โอ้ยแบบ
อายมักเจ้าแหงหัวใจของพี่มันเต้นแรงให้ตายก็ยอมแทนเธอเดินเข้ามา
ว่าแต่น้องเขาเขินเลยบาร์บี้ก็เขิน
ทางซ้ายที่9 นาฬิกาก็เธอเข้าตาขอโทษไม่ได้เจตนาฉันจะบ้าตายในตอนที่เธอชอบมามอง
น่ารักอ่ะโอ้โหปากนี้จมูกหน่อย มีรักยิ้มด้วยมีรักยิ้มแบบบี้เลย
และจะใกล้ไป ไม่ได้สักทีคงไม่ยอมไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจ
น่ารักว่ะน่ารักจริง เลือกถูกคนละ หนูมีคนดูเป็น 200,000แล้วลูก
โทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตราย
<laughs> ไม่ยังใจละลายเลย
ปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตา
แล้วนี่มาทำไมเนี่ยมาเป็นกขคเหรอ
ย
ไม่มองไม่ได้เลยคนดีแค่เพียงเธอยิ้มและมองมาสายตาอ่อนหวานกำลังดีอยากอยู่แบบนี้ตลอดกาลเธอมาจากไหนช่วยบอกทีเป็นคนอีสานหรือคนกลางเงินทองของอ้ายไม่ค่อยมีแต่ความภักดีนี่ให้เธออย่าทำอย่างนั้
เอ อ แย่งกัน <laughs> สวยเลือกได้เข้าใจปะ ร้าน
นตาคู่นั้
นี้คือร้านที่ไหนบอกบี้ด้วยนะ
นมันทำให้ฉันหยุดมองเธอไม่ได้เล
ร้านสวยอะ
ยเธอทำฉันเขินเธอเดินมาหา แล้วต่อจากนั้นเวลาก็หยุดหมุนเล
ถ้าบี้ตัดมาเลยถ้าจะไม่เปิร์น
ไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
ย
อ่า
เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตา
พี่ชายผิวดำมันก็จะตาย
ยไม่มองไม่ได้ เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลายเธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย
เนาะ เพลงใสๆอ่ะ นางเอกก็ใสๆอ่ะพระเอกก็หล่อวนไป ผู้ชายผิวดำก็จะตาย เฮ้ยเป็นเพลงแบบ
ไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
เดี๋ยว เฮ้ยท่านี้คือไปเต้น
เธออันตราย
TikTok เหรอ
ปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตายไม่มองไม่ได้เธอเป็นคนง่ายๆสูงยาวและมีสไตล์เธอยิ้มมาทีโดนใจละลาย
ไม่มองไม่ได้ โอ๊ยมามีได้ท่าไปเต้น TikTok แล้ว
เธออันตรายปากไม่ตรงกับใจโทรไม่งานไม่ไล่ผู้ชายผิวดำมันก็จะตาย
ได้ท่าไปเต้น TikTok แล้วทุกคนคือแบบว่า คือแบบว่าเดี๋ยวก่อนนะขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยว คือแบบ ได้ท่าไปเต้น TikTok แล้วว่าได้ท่าไปเต้น TikTok เลยนะไม่มองไม่มองไม่ได้อย่างงี้ละ <laughs> จะไม่ได้ จะเป็นแบบเป็นเพลงที่สนุกแล้วแบบเป็นเพลงที่หวานหวานจะแล้วคือแบบ บาร์บี้ชอบสถานที่มากเลยค่ะคือที่ไหนเอ่ยอยากไปถ่ายรูปจังจังหวัดไหน ชื่อร้านอะไรบอกด้วยนะคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ ชื่อ เขียนภาษาคาราโอเกะให้บี้หน่อยเพราะว่าทุกวันนี้บี้ยังอ่านไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวศิลปินเขาจะมาแบบว่าไม่ใช่แป๊บนะครับไม่ใช่แป๊บ <laughs> คราวที่แล้วเขามาเขียนอยู่ว่าไม่ใช่แป๊บแต่เขาไม่ได้บอกไงว่าชื่ออะไรแต่เขาแบบว่าเพลงเขาดีมากเลยนะเป็นเพลงแบบน่ารักใสๆนางเอกคือแบบยิ้มหวานมากใสๆมีนักยิ้มด้วยเหมือนบี้เลยแล้วคือแบบว่าเป็นแบบเขาบอกว่า ผู้ชายผิวดำโก้จะตายใช่ผู้ชายผิวดำโก้จะตายถ้าหน้าตาดีนะก็โก้พอดีเผอิญนักร้องหน้าตาดีอ่ะ <laughs> โอเคปะ เฮ้ยเขินนะเพลงแบบเขินมากเลยอ่ะเพลงแบบฟังแล้วเขินมากนะคะกางเกงเขินไม่ใช่ <laughs> ไม่มองไม่ได้ ตอนนี้ทุกคนคงจะเต้นท่านี้เขาแบบ ครีเอทีฟนะคิดว่าเพราะว่าตอนจบที่เขามาเต้นน่ะเขาอยากให้ทุกๆคนไปเต้นใน TikTok ต้องแฮชแท็กด้วยนะเต้นได้แล้วอย่าลืมแฮชแท็กเพลงไม่มองไม่ได้ด้วยนะคะฝากด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวบาร์บี้ต้องไปหัดเต้นก่อนแล้วก็ค่อยไปแฮชแท็กไม่มองไม่มองไม่ได้ อะไรปึ้งปึ้งอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ สวยดีนะหน้าแบบเก๋ๆโอเค ไม่มีอะไรมากนะคะอยากฟังเพลงอะไรกันนอกจากเหนือจากที่บาร์บี้ reaction หรือเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงเพลงใหม่ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะวันนี้บาร์บี้มีหลายคำถามนะคะหนึ่งเลยก็คือบาร์บี้ขอ status ให้รูปนี้3คำก็ได้ให้รูปนี้ <laughs> สองนะคะขออยากรู้ว่าสถานที่ที่เขาไปถ่ายคือสถานที่ไหนจังหวัดอะไรบาร์บี้อยากไปถ่ายรูป3คืออะไรวะเมื่อกี้ เขียนชื่อนักร้องให้ด้วยนะเป็นภาษาคาราโอเกะแล้วก็4นะคะก็4 4คืออะไรวะ เหมือนจะพูดไป4อย่างนะ ไม่มีละมั้งโอเค <laughs> โอเคอย่าลืมกด Subscribe กลัวพลาดวิดีโอหน้าก็กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Twitch นะใครอยากให้บาร์บี้ไลฟ์เพลงศิลปินที่แบบว่ายังไม่ได้ยังกำลังเริ่มต้นอะไรเงี้ยค่ะบาร์บี้สามารถ reaction ใน Twitch ได้นะคะไปกดติดตามใน Twitch ให้บาร์บี้ด้วยชื่อ Twitch ก็คือ barbiefly แล้วก็ LIVE Live นะคะเจอกันใน Twitch นะคะ Love you.